สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 11 สิงหาคม 2566 มาดูว่าแม่ไปไหนทำอะไร แม่จ๋าอยู่ตรงนู้นเหรอ <laughs> ทำอะไรจ้า ดูผักดูต้นไม้ดู
ดูพริกกำลังออกดอก
<laughs> ฮะ
ดูพริก
ดูพริก อ๋อ พริกที่ปลูกไว้กำลังออกดอก ตามไปดูแม่ <laughs> สั่นหน่อยนะคะ ไม่ได้มีไม้กันสั่น <laughs> ตามแม่ ตามแม่ <laughs> นี่ต้นมะนาวไร้เม็ดนะคะ มะนาวไร้เมล็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ ไหนเห็นลูกมะนาวไหม นู่นอยู่ในนั้น อู้เป็นพวงเลย อยู่ในนั้นเป็นพวงเลย มองไม่เห็น แม่มาเลย <laughs> แสงแดดแจดจ้า <laughs> ดวงอาทิตย์ส่องมา ดูตาหยีหยี
แสงเข้าตา
<laughs> เดินมาดิเดินมา เดินมา
แม่จะเอาสายยางมาใส่ตรงนี้
ฮะ
จะเอาสายยางไปมาตรงนี้ ถอยถอยเดี๋ยว
อุ้ยเดี๋ยวโดนหน้าต่าง
หน้าต่างติดแอร์ป่ะ หน้าต่างติดแอร์ป่ะ
<laughs> ไหนไหน
แม่จะเอาที่สายยางมาใส่นี่
อืม
หน้าต่าง
อ่ะ ลากสายยาง <laughs> อ๋อ เอาน้ำ อ๋อ <laughs> เอาน้ำมาใส่ตรงนี้
ใส่ให้ปลา
อ๋อ ใส่ให้ปลา <laughs> เดี๋ยวไปเปิดให้ เดี๋ยวไปเปิดให้ เดี๋ยวมันไปเปิดให้ เดี๋ยวไปเปิดให้ อ๋อ เดินไปพอดีเลยเหรอ จ้ะ
ไปเปิดเดี๋ยว
เดินดีๆ เดี๋ยวลื่น ตามตามตาม <laughs> ตามแม่
เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาเอาน้ำให้หมา
อะไรนะ
พี่หนุ่ย
ทำไมอ่ะ
เลี้ยงหมาเลี้ยงหมา เอาน้ำให้หมากิน
เดินไปไหนจ๊ะคนสวย เออระวังนะ อ๋อ เปิดน้ำแท้ง ไปใส่ให้ปลา อู้ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ ตรงนั้นมีต้นชะอมอ่ะ เดี๋ยวเก็บชะอมมาเจียวใส่ไข่ดีกว่า
ยุงกัดนะ
มีกี่ยอดไม่รู้
ยุงกัดเด้อ
<laughs>
ปล่อยน้ำลงอ่างเดี๋ยวไปปิด ผ้าแห้งแล้ว
แห้งแล้ว เดี๋ยวเก็บ โอ้โห เดี๋ยวมาเก็บผ้านะจ๊ะ
ตรงนี้ได้ต้นมะละกออยู่ฟันไปใช่ไหม
ไหน อ๋อ แม่เอาไม้ปักไว้เหรอ
ปักไว้เดี๋ยวค่อยตัดทิ้ง
ไหน
เนี่ย
นี่ไง ต้นมะละกอที่แม่ปลูก
นี่ไง ต้องหว่านไว้ไง
เอานี่อีกต้นหนึ่งเอานี่อีกเอาอยู่ตรงนี้
ที่หว่านไว้อะ
นี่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 
นู่น
นี
สามต้นสามต้นนะเห็นไหม
่
สามต้น นี่ก็เดี๋ยวไปปิดน้ำ เดี๋ยวปิดน้ำ
จะไปปิดน้ำ อ๋อ
มองไม่เห็น
ไม่เห็น
เนี่ย ผ้าแห้งแล้วมั้ง
แห้งแล้ว
ผ้าถูพื้นนะ
อ๋อ เอาเข้าบ้านแล้ว เอาเข้าบ้านแล้ว ไม่เห็นเหรอ หายไปหมดเลย
เนี่ยอย่าง
เอาเข้าบ้านแล้ว
อ๋อ
ไหน มีผืนเดียวที่เพิ่งซักวันนี้ น่ะดูนะ
นี่จะไปปิดน้ำ
จ้า เอาเพิ่งเปิดน้ำแล้วจะไปปิดน้ำ <laughs> อ๋อจ้า
เดี๋ยวน้ำล้น
ตรงนั้นมันมีหัวปิดเหรอ
ปิดตรงโน้น จอดปิด
<laughs> ก็เพิ่งเปิดไง
กลับ มาปิดตรงนี้
<laughs> จะเดินไปทางนู้นแล้วก็จะเดินไปทางนี้ <laughs>
เดี๋ยวน้ำมันล้น
พ่อยังหลับอยู่เลยเขา
ยุงกัดอะ ยุงกัดแล้ว เปิดน้ำไว้
อ่ะเดินไป เดินไปดิ <laughs> เดินไปแล้วจะถ่ายตูดเดินไปไง
เดินไปได้เดินกลับแล้วปิดน้ำ
ถ่ายตูดตอนเดินไป ตามตูดไป <laughs> ตามตูดแม่ไป ดูกอลื่นระวังลื่นนะจ๊ะคุณแม่
นี่ไงที่เกาะ ที่เกาะ
ดีๆดีๆเดินดีๆนะจ๊ะ เลาะเลาะไป เสียงน้ำจอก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 
อืม
มุดหน้าต่าง เดี๋ยวเงยมาหัวปุ้ง
เธอทำอะไรไม่เป็น
เจ๊อยู่ ไหนอ๋อพ่อ
ไม่รู้
พ่ออยู่ในห้องอะเอ้ยไม่ใช่ในห้องครัว
<laughs>
พี่จิ๋ม เจ๊
ใช่ ต้นไม้เหรอจ๊ะ
<laughs> แม่ลองน้ำให้ปลา
ลงน้ำใส่ปลา
ดูต้นไม้แล้ว
อืม
อุ้ยต้นมะนาวต้นนั้น
ต้นนี้ ต้นนี้ไม่มีเม็ด
มันไอ้นี่อ่ะ
มันจะตายป่ะ
เออเหมือนมันจะตายอ่ะ มันโดนไอ้นี่พันไง มันไม่เห็นมีกิ่งใบอะไรเลย
มัน ต้นนี้ไม่มีเม็ด
เนี่ย
ต้นนี้ไม่มีเม็ด
โอ้ยร้อน เอ้ยยุงกัด
อืม มาปิดน้ำไม่ได้
เอ้าเดี๋ยวมันไปก่อน
อืม เดี๋ยวไปปิดน้ำ เดี๋ยวมันล้น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะล้ม เดินดีๆนะคะคุณแม่ เดินไปแล้วก็เดินมาเดินไปแล้วก็เดินมา
เดินไปปิดน้ำไว้ไงปิดน้ำไว้เดี๋ยวมันล้น
เอาเดินไปแล้วก็เดินมา
ไปปิดน้ำมาด้วย
ฮะ
ปิดน้ำมาด้วย
เอาไปปิดน้ำ
อืม
ปิดน้ำให้แม่ก่อน นี่หัวก๊อกอยู่นี่ โอเคเรียบร้อย เข้าบ้านแล้วแม่เข้าบ้านแล้วเดี๋ยวออกมาเก็บผ้า โอ้โหแสงอาทิตย์จ้ามากเลย เดี๋ยวออกมาเก็บผ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ระวังล้มระวังล้ม
หาที่เกาะ
อ่ะหันมาก่อนหันมาก่อนหันมาก่อนจบคลิปแล้วจบคลิปแล้วมันสวย ขอบคุณนะคะขอให้ ผู้ชมมีความสุขเฮงๆรวยๆจ้า